อ้าวเจ๊สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำครบเซตเลยนะ แล้วก็
ค่ะ
ตัดวงเงินในบัตรเหมือนเดิมเลย
ได้ค่ะ เจ๊อ้อยคะวงเงินในบัตรไม่พอค่ะ
เพิ่งเติมไปเมื่อ2 วันก่อนนี่เองนะ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนที่เจ๊พามารอบที่แล้วเมื่อวานเขาพาเพื่อนมาสี่ห้าคนทำสปาที่แพงที่สุดในร้านไปค่ะเงินในบัตรก็เลยไม่พอค่ะ
อืม เข้าใจละ งั้นคุณช่วยเติมเงินเข้าไปในบัตรใหม่ให้หน่อยละกันเนาะ
ได้ค่ะ
เจ้านายครับ เชิญมาอีกแล้วครับ
มาก็มาสิ ทำไมเหรอ
คือเขาพาเพื่อนมาด้วยครับ แล้วเหล้าที่เจ้านายฝากไว้ เชิญว่าเอาไปเลี้ยงเพื่อนหมดเลยครับ ตอนนี้ ยังให้ผมมาเปิดเหล้าเพิ่มอีก ผมไม่ได้ให้ ให้ไม่ได้ครับ
พี่อ้อย หนูอยู่ที่ห้อง VIP 8 นะคะ มีเพื่อนอยากแนะนำให้พี่รู้จักหลายคนเลย รีบมานะคะ
ได้ได้
มาจ้าทุกคนชนแก้วนะคะ วันนี้ฉันเลี้ยงเองเต็มที่นะคะ ไม่ต้องเกรงใจมาจ้าชนแก้ว ธรรมดาอยู่แล้วนะจ้าเต็มที่เต็มที่ เอาพี่อ้อยมาแล้วเหรอคะ พี่อ้อยมาถึงแล้วเหรอคะ รีบเข้าไปกันเถอะเพื่อนๆรออยู่
พี่ไม่เข้าแล้ว เธอกับเพื่อนกินเลี้ยงกันอยู่ พี่เข้าไปไม่เหมาะสม
ไม่เป็นไรค่ะพี่อ้อย คืนนี้หนูเลี้ยงเองไปรีบเข้าไปกันเถอะ
เธอเลี้ยงเหรอ หง
ครับเจ้านาย
ห้องนี้อะค่าใช้จ่ายตอนนี้ทั้งหมดเท่าไหร่
เบียร์3ลัง ไวน์5ขวด XO อีก2ขวด บวกค่าห้องประมาณ26,000ครับ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเธอเป็นคนจ่ายใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะพี่อ้อย หนูมาเที่ยวร้านพี่ พี่ยังจะมีหน้าให้หนูจ่ายเหรอคะ
ความหมายของเธอคือให้ฉันจ่าย
พี่ก็แค่คิดว่าเลี้ยงหนูละกัน ร้านก็พี่เป็นคนเปิดเอง เรื่องแค่นี้อ่ะ จะขี้เหนียวไปไหนเนี่ย
ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าพนักงาน ไม่ต้องจ่ายหรือไง ปกติเธอมาคนเดียว มานั่งฟังเพลง นั่งดื่มนิดหน่อย ฉันก็ยังพอจ่ายให้ได้ แต่มาวันนี้ เธอพาเพื่อนมา ฉันไม่รู้จักสักคน ทำไมฉันต้องเป็นคนจ่าย
ก็นึกว่าเรื่องอะไร ก็เรื่องแค่นี้เอง เพื่อนของหนูก็เหมือนเพื่อนของพี่นั่นแหละ จะมาแบ่งกันทำไมชัดเจนเลยขนาดนั้น
พอเลย มีเงินค่อยออกมาเที่ยว ไม่มีเงินก็รีบกลับบ้านไป
พี่อ้อย พูดแบบนี้หมายความว่าไง หนูเป็นอยู่ยังไงพี่ก็รู้ ทำไมต้องมากดดันกันด้วย นี่มันรังแกคนอื่นกันชัดๆ
เชอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นี่พวกเราก็เป็นเพื่อนกันจะทะเลาะกันทำไม
ใช่ เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
หุบปากไปเลยนะพวกคุณน่ะ อย่ามาเสแสร้งเป็นคนดีอะไรแถวนี้ เพื่อนกันงั้นเหรอ ตอนเขาลำบากพวกคุณไปอยู่ที่ไหนมา ฉันเห็นว่าเขาไม่มีที่อยู่ คอนโดฉันว่างฉันก็ให้เขาเข้าไปอยู่ เขาขออยู่แค่2 เดือน เขาบอกว่าขอให้ผ่านช่วงเวลาที่เขาลำบากไปก่อน แต่นี่อยู่ทีอยู่เป็นปี ค่าน้ำค่าไฟ ฉันเป็นคนจ่ายเองทั้งหมดเขาไม่เคยช่วยจ่ายเลยสักบาท รถที่เขาขับไปรับพวกคุณมาเที่ยวก็เป็นรถของฉัน น้ำมันฉันก็เป็นคนเติม และวันนี้สปาที่พวกคุณไปกัน เขาก็ใช้เงินของฉันจ่าย แบบนี้เหรอเพื่อนกัน
ทำไม จะมาตัดขาดกับฉันหรือไง
ใช่ ฉันจะตัดขาดกับเธอเอากุญแจรถมานี่ กุญแจห้องฉันด้วย
ฉันก็บอกกับคุณตั้งแต่แรกแล้วนี่ว่าฉันไม่มีเงิน คุณเป็นคนบอกให้ฉันไปอยู่บ้านคุณเอง แล้วตอนนี้จะมาโทษฉันทำไม
งั้นเธอฟังไว้ เงินที่เธอยืมฉันไปทั้งหมดอ่ะฉันไม่เอาคืนก็ได้ แต่เสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องประดับถอดคืนฉันมาให้หมด
นี่แก
พวกเธอคิดว่าฉันเป็นเพื่อนที่ไม่ดีพอ และพวกเธอดีนี่ งั้นพวกเธอก็ช่วยเขาจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดของคืนนี้มาแล้วกัน เธอจะเป็นคนจ่ายไหม
เชอเดี๋ยวออกมาโทรศัพท์ก่อน
หรือเธอ
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะ
คนที่ไม่เห็นค่าความหวังดีของคนอื่น หง
ครับเจ้านาย
เก็บเงินกับเขาทั้งหมด
ได้ครับ
พี่อ้อย